ก็สวัสดีนะครับ ผมก็ชื่ออาจารย์สุธีจุฬาการนะครับ
ยึดติดแก้วเดินดงพงดัน
ได้รับเกียรติจากโครงการนะครับได้สร้างภาพยนตร์สั้นเรื่องสาวะวิถี หลักๆเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมอลำนะครับ ที่มีนักศึกษาชาวจีนนะครับมีความสนใจที่จะเรียนรู้ ประเด็นของหมอลำนะครับมาที่ชุมชนนะครับ ก็จะได้ความผูกพันกันนะครับในกับคนพื้นที่ ซึ่งจะมีสอง generation ก็คือหมอลำพันปีนะครับที่เป็นผู้ถ่ายทอดแล้วก็มีการส่งเสริมก็คือมีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือเป็นน้องโดนัทนะครับที่ คอย คอยทำให้กิจกรรมของสิ่งที่คาดหวังของตัวละครนะครับประสบความสำเร็จนั่นก็คือกลุ่มของหมอลำร้อยปี
สินเฮาไปแต่วนยน
อยากให้ให้ดูนะครับ เพราะว่าเป็นเป็น เป็นเกิดจากสิ่งที่คนในชุมชนหรือนักแสดงเนี่ยเป็นคนที่ช่วยให้เราเราเป็นเส้นเรื่องขึ้นมานะครับในการถ่ายทอดนะครับ แล้วก็อยากให้เห็นมุมมองหรือมิติหรือความความเป็น ความเป็นอ่าความเป็นเรียกว่า เหมือนรอการต้อนรับจากทุกๆคนในมาสู่พื้นที่ของสาวัตถีอยู่นะครับ อันนี้ก็ก็เมื่อได้รับชมแล้วนะครับ ก็อยากให้ให้อยากให้พากันไปที่ชุมชนนะครับ เพื่อลองไปดูว่าเอ๊ะที่หนังเราถ่ายทอดไปเนี่ย มันโอเคไหมนะครับ แล้วก็ไป บอกได้เลยว่ามันมีมิตรภาพที่ดีพอสมควรนะครับในชุมชนน่ารักมากนะครับ
มีออกห้องบักแม่สงคนวนวนกองวน